สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีพี่น้องครับ เกษตรกรผู้เลี้ยงควายทุกท่านนะครับผม มื้อนี้ครับผมสิพาพี่น้องครับ มาเปิดราคาควายคือเก่านะครับ พี่น้อง เปิดราคาควายแบ่งปันพี่น้องเกษตรกรเฮานะครับผม มื้อนี้สิมาพาพี่น้องครับมาเบิ่งเป็นแม่ท้องนะครับผมมื้อนี้เป็นแม่ท้องนะครับพี่น้องครับผม แม่ท้องเพชรเจริญนะครับ พี่น้อง แม่ท้องเพชรเจริญนะครับ เพิ่นได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับ พี่น้อง เป็นแม่ท้องที่สองนะครับผมเบื้องหางเพิ่นครับพี่น้องเบื้องหางหางพัว หางพัวใหญ่ครับหางพัวใหญ่พัวงามดีนะครับผม หางสวยครับพี่น้อง กินยาดีๆครับ ควายสีดอกเล้าแล้วครับพี่น้อง ถุงถอกถุงเท่าครับ กำไลขาดก็มีครับพี่น้องครับผม หน้าตาอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนอยู่ครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับพี่น้อง เพิ่นเด่นขี้ตมข้างน้อยครับมื้อเช้านี้หน้าแปดขี้ตมนะครับพี่น้อง เบิ้งอ่องคอเอิกมะพร้าวครับผม อ่องคอเอิกมะพร้าวนะครับเอิกมะพร้าวใหญ่ๆครับพี่น้องครับ เอิกมะพร้าวใหญ่ครับพี่น้อง เพิ่นสูงอยู่ที่ร้อยยี่สิบเจ็ดบวกลบนะครับพี่น้องครับ ความสูงเพิ่นอยู่ร้อยยี่สิบเจ็ดบวกลบครับพี่น้อง เป็นควาย ที่ก็ถือว่า ความสูงก็อยู่ในระดับบ่ขี้ร้ายหรอกครับพี่น้องครับแต่ว่าเพิ่นทรงลูกงามครับพี่น้อง สายอ้างอยู่ครับผมสายอ้างกินยาดีๆครับ ปากใหญ่ๆครับพี่น้องครับเป็นควายที่ทรงลูกงามนะครับพี่น้องครับ เห็นลูกตัวแรกเพิ่นแล้วครับผมสูงโอ้สูงร้อยสามสิบกว่าเพิ่นนะครับพี่น้องลูกตัวแรกเพิ่นนะครับ ตอนนี้ท้องเพชรเจริญได้ห้าเดือนนะครับพี่น้องตรวจท้องเรียบร้อยครับราคานี้เขารับประกันท้องครับพี่น้องครับผู้ใดสนใจ ส่วนราคาเปิดแบ่งปันพี่น้องนะครับผม ก็สิเปิดอยู่ห้าสิบเก้าคะแนนนะครับพี่น้องครับผม ห้าหมื่นเก้าพันเท่านั้นครับพี่น้อง ราคานี้ซื้อหนึ่งในสองนะครับผม ผู้ใดสนใจก็ โทรมานะครับพี่น้องครับผมผู้ใดสนใจโทรมาหรือผู้อยู่ใกล้สะดวกเขาเบิ้งก็ได้นะครับอยู่อำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องเป็นควายแม่ท้องครับท้องที่สองครับท้องเพชรเจริญได้ห้าเดือน ตรวจท้องเรียบร้อยครับพี่น้องสนใจมาเอาไปเลี้ยงเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับ ฮู้ๆครับกินยาดีๆเบิ้งนะครับผม เบิ้งพัวหางมันครับพี่น้อง หางงามครับหางงามหางบ่เล้าบ่ดอกนะครับ หางพุ่มงามดีครับพี่น้องเบิ้งนี่ ครับ เพิ่นแยกลูกมาครับอาจจะขาดน้ำเลี้ยงแหน่จักหน้อยครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงนะครับใส่หญ้าครับพี่น้อง นอนน้ำใส่หญ้าครับ อ้วนไว้ครับพี่น้องครับผมไว้แยกลูกกับอ้วนไว้นะครับเบิ่งเพิ่นกินหญ้าเลยครับพี่น้อง ถือว่าบ่ขี้ลายแล้วครับผมแม่นี่ครับราคาเฮาก็เปิดราคาพี่ราคาน้องนะครับผมเปิดแบ่งปันเกษตรกรเด้อครับผมราคาพี่ราคาน้องครับห้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับราคานี้ ก็ต่อรองได้คือเก่าครับพี่น้องนะครับเพราะว่าเฮาเปิดราคารวมส่ง พี่น้องบ่ได้เสียค่ารถค่าลาอีกนะครับ ตอนนี้ซื้อเสียนะครับโอ้ ซื้อควาย ซื้อควายครับผม ซื้อควายเขาก็แถมเสียนะครับพี่น้องครับผม ซื้อควายตัวหนึ่งแถมเสือตัวหนึ่งครับพี่น้องนะครับโปรโมชั่นครับพิเศษ สำหรับเกษตรกรนะครับ ฝากเสือไปให้พ่ออีแม่คือเก่านะครับผมซื้อตัวหนึ่งแถมแถมเสือตัวหนึ่งครับพี่น้อง ซื้อสองตัวกับแถมสองตัวนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมผู้ที่ติดตามนะครับรับชมนะครับมื้อนี้ ฝากพี่น้องนะครับผมเป็นแม่ทองเด้อครับพี่น้องสูงอยู่ร้อยยี่สิบเจ็ดบวกลบครับ แม่ทองเพชรเจริญหาเดือนครับ นะครับแม่ทองเพชรเจริญหาเดือนกินยาดีๆครับพี่น้องเบิ้งนะครับ งามงามงามครับพี่น้องครับสนใจก็โทรมาได้ครับพี่น้องนะครับ สนใจโทรมาสอบถามนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปครับพี่น้อง ฝากกดติดตามช่องน้ำเด้อนะครับพี่น้องครับผมเพื่อสิบ่ได้รับ พลาดคลิปต่อไปนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นกำลังใจทางทีมงานขอบคุณและ สวัสดีครับ